ถามหมูอยู่นี่
สวัสดีครับเร็ว
อ่าน้องเตชินสวัสดีครับ
เตคิน
โอ้เจอพระเอกตัวจริงแล้ววันนี้
เด็กมีเซนส์
เด็กมีเซนส์ตามถึงอุดรเลยว่า
ขอให้โชค
ตามถึงอุดร
เขาให้ถูกมาหลายงวดแล้วนะนี่
ต้องนั่งให้น้องเห็นหน้า
พี่เตชินครับ พี่เตชินนี่ได้ยินข่าวว่าเป็นคนที่เป็นเด็กที่ เป็นเด็กที่แบบว่าให้โชคอยู่ตลอดให้โชคคุณยายให้โชคทั้งครอบครัวอยู่ตลอดเป็นมาจ้าคุณยาย
จ้า
หลายงวดมาแล้วเนาะ
จ้ะ
ล่าสุดเมื่อคืนแม่นบ่จ้า
เมื่อคืนบอกหนึ่งแปด
เพิ่นบอกเลยว่าเพิ่นฝัน
เพิ่นละเมอเว้า
นอนกลางคืนนี่บ่จ้า
จ้ะละเมอเว้า
แล้วเมื่อเว้าจังใดล่ะค่ะ
เว้าก็สิว่า มันเลขมันสิออกหนึ่งแปดแปดหนึ่ง
เว้าเว้าเลขมันจะออก1881
จ้า
ปาด
ละเมอเว้าบัดนี้พ่อกับแม่นั่นนอน นอนแต่ว่าบ่ทันหลับพ่อพ่อน่ะบ่ทันหลับ
จ้า
ก็เลยได้ยิน ก็เลยจำเอาเลยพากันไปซื้อ ผู้ยายบ่ได้ซื้อน้ำหมู
ซื้อนี่หมายถึงเพื่อนบ้านเนาะลาวพัฒนาเมื่อคืนมันออกหยัง
แปดหนึ่งหนึ่ง
แปดหนึ่งหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ออกเต็มเต็มๆเนาะเลขมันจะออกแปดหนึ่งหนึ่งแปดเพิ่นละเมอปาก
ว่าจังซี่เลย
ปาดผู้แม่บ่ได้ยินแต่ว่าผู้พ่อได้ยิน
พอได้ยิน พอบ่ทันหลับ มันค่าเล่นโทรศัพท์มันเสียพอก็เลย
จ้ะ
ก็เลยจับใจความตัวนั้นเลยย่ำตอนกินข้าวแรงแล้วนี่โอ้ยห่วนเขาห่วนเขาอยากไปซื้อ
พ่อบ่จะมันพอมันล่ะเนาะบอกปานนี่ก็มันล่ะเนาะแต่ว่ามันเป็นตรงกับมือเล่าวพอดี
จ้า
ป้าเพิ่นก็โชคดีใจได้หลายปานใดค่ะคุณยาย
ได้ผู้ละร้อยกับเมียเพิ่น
ว้า
แยกกันตอนนี้ลงทุนคนละ
ได้ไปซื้อของเล่นด้วย
ว่าได้ได้ไปซื้อของเล่นด้วยรางวัลเหรอรางวัลเหรอ
รางวัลได้ของเล่น
ครับผม
ไม่ได้
ใจตอนนี้ผู้แม่เพิ่นว่า
ชมไม่ได้ลำโบ
เลขละเมอ
ใครจะเอาไปตามรัฐบาลไทยก็เอาไปเนาะ
จ้ะ
คือเพิ่นไป
ต้องถามพี่เตชินพี่เตชินรู้ตัวไหมว่าบอกเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งรู้ตัวไหมครับ ไม่รู้เรื่องเพราะวันละเมอ
ละเมอ
ซื้อได้ถูกทั้งครอบครัว คนละ คนละหมื่นละร้อยหนึ่งเนาะ
คนละแดงสองแดง
จ้ะแล้ววันนี้งวดก้อนไปพุ่นรัฐบาลไทยแปดเก้าสี่สามโตวตรง
จ้ะ
ถือทั้งครอบครัวอีกคือเก่า
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นบอกจังไดคะงวดนั้น
งวดนั้นบอกอันนอนอยู่อูแนวมันกันนอนแล้วก็เบิ่งตัวเลขอยู่จั่งซี้ผู้ยายเลยเข้าใจว่า เอามันรู้จักตัวเลขอยู่ดิมันคือมันคือสิเว้าอันถูกว่าซั่นก็เบิ่งตัวเลขอยู่จั่งซี้บัดเลขออกมาแม่นของมันอีหลี
จังจังใดจังจังเพิ่นบอกเลขเริ่มต้นเป็นจังใดคะคุณย่าเริ่มต้นได้บอกตัวนี้
ก็ เริ่ม
คือว่าแม่เพิ่นบอกว่าเออเตชินเอ้ยแม่คือหยังเพิ่นว่าจังใดก็เดี๋ยวก็เรียบเรียงบ่ถือ
อัน แม่คือบ่มีเงินแท้
จ้า
ผู้แม่ว่าเตชินบอกเลขแม่แน่ว่าซั่นเพิ่นก็เลยนอนอยู่เปลแล้วก็เดี๋ยวเบิ่งหน้ารถจังสิบอกไป ผู้ผู้ยายนี่บ่บ่อันนั้นเพราะว่า เพราะว่ามันรู้จักตัวเลขแล้วแหม
ก็เลยบ่เชื่อ
บ่เชื่อ
ผู้แม่แบบจมทำนองว่าเออจมแบบแย่ๆแน่จักหน่อยว่า
เออ
โอ้เฮ็ดจังไดเนาะสิมีเงินแม่คือมีเงินแท้อยากได้เลขไปซื้อเด้สิได้มีเงินประมาณนี้
จ้า
เพิ่นก็เลยเว้าจังไดแม่
ก็เลยเว้าแล้วว่าสี่แปดเก้าสี่สั่นเว้าเยินๆอืมเว้าเยินๆบาดออกมาแล้วแม่นแปดเก้าสี่อีหลี
เว้าเยิน
สามตัวตรง
สามตัวตรงเลย
ๆจะว่าคุณยายแงกไปเบิ่งหยังเราเป็นเดียวไปเบิ่งทะเบียนรถทะเบียนรถเรา894นะกันก็บ่เสียหลานนึกว่าเป็นหลานเบิ่งอยู่ทะเบียน
อืม
แต่ว่าที่จริงน่ะ มันก็สินึกขึ้นมาในสมอง
สิแม่นเลยบุช่วงนั้นกำลังสิพาแกไปหาหมอ
จ้า
แกเป็นไข้เป็นหยังนอนอยู่เปลก็เลยคล้ายๆกับละเมอแต่ว่าก็เว้าเยินๆนะแหม
จ้า
เว้าเยินๆบ่ขึงหางดิเว้าแค่เดียวบักลานั่งดีๆลูก
แป๊บหนึงแป๊บหนึงครับพี่เตชิน
แม่นอยากบอกเลขแล้วติ
อันนี้เฮา
อายุกี่ปีแล้วเนี่ย
มาหาพี่เตชิน
น้องเตชิน น้องเตชินกี่ขวบแล้วครับ
ปี
ใส่อยากบอกแล้ว
น้องเตชินกี่ขวบแล้ว
ออกแล้ว
ได้ของเล่น
เดี๋ยวต้องบอกเลขถูกนี่ได้เยอะเลย
บอกเลขก่อน
ถ้าเหมือนเห็นไหมเมื่อคืนบอกเราถูกแปดหนึ่งใช่ไหมได้รถ แล้วนี่บอกไทยวันที่สองพฤษภาถูกนี่ ยิ่งจะได้เยอะนะ
ได้หลาย
เอาบอกพ่อพ่อแม่ FC เดี๋ยวบัตรซื้อจักรยานให้
อุ้ยพี่เตชินมีจักรยานหรือยัง
งั้นเอา
มีแล้วเอาอีกคันไหม
มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนาะ
อีกอีก
ได้ไหม
คันเก่าเลยให้ผู้กัน
อ๋อ
อันเก่าให้ผู้กันหนูจะเอาคันใหม่ใช่ไหมเอาบอกแม่แม่ FC นะลูก
วันนี้เพิ่นเพิ่นท่านท่านบอกท่านเบาไปจ้ะท่านถามเพิ่นไป
ได้ยินเกินเกินๆหน่อยๆอยู่ดิ
ว่า แต่ว่าลองถามเบิ่งว่าเพิ่นจะเว้าตัวเก่าบ่เนาะ
เตเตชิน
พี่เตชิน พี่เตชินต้องพูดดัง ๆ นะครับ โอเคไหม
บักลาบอกบอกตัวใดงวดนี้งวดวันที่สองเห็นไหมสิออกตัวใดเร็วๆบอก FC เพิ่นเร็ว
เก้าสี่สี่
พูดดังๆครับ
เก้าสี่สี่
เก้าสี่สี่
เก้าซีซี
ถูกไหมครับ
แทนเลย
ถูกไหมครับ
แมนบอลูกเก้าซีซีบอกครับ
ๆถูกบักละ
ใช่ไหม
ถูกครับ
ใช่ครับ
เตชินตะโกนดัง ๆ ได้ไหม ตัวไหน
เก้าสี่สี่
ครับ
เออ
มีหางเสียงแม่
ออกไหมครับ
ซี
อ๋อครับ
ออกครับ
เออสั่นได้ไหม
เก้าสี่สี่กับเลขละเมอหนึ่งแปดนั่นนะคะ
แต่ว่าไปออกเล่าวแล้วก็บ่แน่คือกัน
ลาวเมื่อวานแล้ว
ก็ต้องเอาไหมเอาเหมือนเดิม
ตัดบ่เก้าสี่สี่สี่
เก้าซีซีกับเลขละมือ
เก้าสี่สี่กับหนึ่งแปด
เด็กละเมอหนึ่งแปด
จะออกนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เอาพูด
อะไรนะ
ไม่ได้จะออก
สุดท้ายค่ะ สุดท้ายค่ะ
อะไรนะ
เก้าสี่สี่
กับตัวไหนอีกครับ
กับแปดหนึ่ง
อืม
ว่าดิจะบะเช่งเลย
แต่ว่าชิงอีกเท่านึงลูก
เก้าสี่สี่กับแปดหนึ่ง
เก้าซีซีครับแปดหนึ่งเล่าเล่าให้
คุณยายเป็นจังไดบ้านนี้ ได้ยินหลานว่าแล้ว
ชัดเจนเลยเก้าซี
สิทุ่มเด้งวดนี่คุณยาย
คุณยายคือสิพึบๆแล้วเนาะบ้านนี้
ทุ่มเด้ เออใจพึบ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 อย่าพึ่งเบิดเด้
ใบ นี้สิลองเบิ่งจักใบอยู่
เอาเดี๋ยวลงพิมพ์พิมพ์เดี๋ยวให้คุณยายถือโชว์ให้ FC ดูหน่อยเด้อแป๊บนึง
เตชินน่ะเป็นเป็นเด็กที่แบบให้โชคมาตลอด มันมันก็สิเว้นอยู่แต่ว่า อย่าเผลอถ้าเผลอนี่ก็คือออก
บ่บ่ได้ถามยากที่คันมันสิออกอะ
แม่น
ไม่ได้ถามเนี่ย
อืมบ่ได้ถามจักเที่ย
แม่น้องเตซิ่งนี่จนคนที่ว่าเป็นปอบเป็นที่สุด
ถือเลขหลายน้องมันชิ้นมันสิเนี่ยบอกให้เพิ่นตะโกนบอกเลขในเทื่อนึง
แต่ว่าถือถือหลายเที่ยหังบ่รวยจักเที่ย
คือคือสั้นนั่นสามตัวสองตัว
แต่ว่า
เลขหน้าเลขท้ายอหยังแมนมัด
น้องชื่อชินบอก
เตชิน
แมน
น้องเตชิน บอกบอกพี่น้องอีกนะเทื่อนึงลูกนั่น
บักละ
มองตรงครับ
มาข้างหน้าหน่อยครับ
อ่าในพี่น้อง
เก้าสี่สี่กับแปดหนึ่ง
โอ้ยเห็นเลขเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เรา แจ้งแน่บักละ
ขยายสู้
แจ้งเขาเป็นแจ้ง
ไม่เห็นเลขไม่เห็นเลขเดี๋ยวเออนี่
ได้แยกกล้อง
พูดดังๆครับ
เก้าสี่สี่กับแปดหนึ่ง
ที่ถือก็คือถือแต่น้ำหลานเท่านั้นเลขนะบ่มีไปไส
อยากออกแล้ว
อยากออกแล้ว
บอกจะออกไหม
มันจะออกมาที่สองนะลูกนะ
เพิ่นว่าอยากออกแล้วเลขน่ะอยากออกแล้ว
เรียกอยากออกแล้วพี่น้อง
อ่าอ่าขอบคุณน้องเตชินครับอ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
น้องเตชินสวัสดีครับ
สวัสดียัง
สวัส
สวัสดีครับ
โอ้เหมือนนักมวยเลย
เอาออกได้เลยลูก
เขิน
เกินเดี๋ยวมันเกินไง
อะ นี่พี่น้องเพิ่งชัดๆตัวเลข
ตรงนี้นะครับอ้าวพี่น้อง
นี่
เออ
จะได้ดู
อ่า
ชัด
ชัดเจนชัดเจนแล้วชัดเจนครับชัดเจน
เก่งเว้ยเตชิน
ซีซีกับแปดหนึ่งกันว่า
ขอบคุณยายน้องเตชินน้องเนาะจ้า
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆอะล่ำลากันไปนะ
โชคดีเด้อ
ค รับสุขๆมันๆ
944 กับ 18 94 กับ 44 นะครับ ของน้องเตคินเลขละเมอบอกนะครับ 81อะพี่น้องแคปไปเลยเราจะได้โชคกับน้องเตชินกันนะครับอะสวัสดีครับ สวัสดีสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ